โรนัลโด้แค่ที่ 2 ท็อป 10 สุดยอดการเซ็นสัญญาของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สมัยคุมแมนยู เมื่อวันศุกร์ที่ 8 พฤษภาคม ถือเป็นวันครบรอบ 7 ปี ที่เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ประกาศอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หลังจากที่ปีศาจแดง การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2012-2013 เรียบร้อย
3
ซึ่งถือเป็นแชมป์ลีกหนสุดท้ายของพวกเขาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ นอกจากประสบความสำเร็จอย่างมากมายในแง่ถ้วยแชมป์แล้ว เฟอร์กี้ยังทำได้ดีมากๆ ในการคว้าตัวนักเตะมาเสริมทัพ ตลอดระยะเวลา 27 ปี ที่นั่งเก้าอี้กุนซือใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และนี่คือ 10 ยอดการเซ็นสัญญาของเฟอร์กูสันในการคุมทัพปีศาจแดง อันดับ 10 ปาทริส เอลล่า จาก RS โมนาโก เมื่อปี 2006 ค่าตัว 5.5 ล้านปอนด์ ก้าวเข้ามาเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ทันที ซึ่งนอกจากช่วยทีมคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายแล้ว โดยสถิติลงเล่นรวมทุกรายการ 379 นัด ทำได้ 10 ประตู และ 40 แอสซิสต์ตลอดระยะเวลา 8 ปีครึ่งที่อยู่กับทีม ถือว่าเอลล่าเป็นอีกหนึ่งการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยม และคุ้มค่ามากๆสำหรับเฟอร์กูสัน อันดับ 9 เดนิส เออร์วิน จากโอลแฮมแอตเลติก เมื่อปี 1990 ค่าตัว 625,000 ปอนด์ เป็นอีกหนึ่งแบ็กซ้ายที่อยู่ในลิสต์นี้ โดยเออร์วินได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวามากๆ
ว่า
และถือเป็นอีกหนึ่งขุนพลคนโปรดของเฟอร์กูสัน แถมเป็นผู้เล่นที่สังหารลูกจุดโทษที่ชัวร์มากๆด้วย และตลอดระยะเวลา 12 ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 1990-2002 เออร์วินประสบความสำเร็จอย่างมากมาย
ประสบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 7 สมัย อันดับ 8 ริโอ เฟอร์ดินานด์ จากลีดส์ยูไนเต็ด เมื่อปี 2002 ค่าตัว 30 ล้านปอนด์ ยังคงเป็นผู้เล่นกองหลัง แต่คราวนี้มาเป็นเซนเตอร์แบ็ก
ยก
โดยเฟอร์ดินานด์กลายเป็นนักเตะชาวอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุด ตอนเก็บข้าวของย้ายจากลีดส์มาร่วมก๊วนกับปีศาจแดงเมื่อปี 2002 และด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่ง คงเส้นคงวา ตลอดการเล่น 455 นัด แถมประสบความสำเร็จอย่างมากมาย
ร่วมกับทีม
คงสามารถการันตีได้ว่าเฟอร์ดินานด์เป็นอีกหนึ่งสุดยอดตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ 7 เนมันยา ดิวิช จากสปาร์ตักมอสโกปี
เมื่อ
2006 ค่าตัว 7 ล้านปอนด์ เฟอร์กี้ได้แสดงให้เห็นถึงสายตาอันแหลมคมในการตัดสินใจคว้าตัววิดิชเข้ามาร่วมทีม ซึ่งตอนแรกแทบไม่มีใครรู้จักมาก่อน ขณะที่วิดิชเองก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรในการปรับตัว แต่หลังจากนั้นดาวเตะเลือดเซิร์บก็สามารถสถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในสุดยอดเซนเตอร์แบ็กของโลก และก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมตั้งแต่ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 โดยวิดิชลงเล่นให้ปีศาจแดงไปทั้งสิ้น 300 นัด ทำได้ 21 ประตู ปี 2006 ถึง 2014 และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย ลีกคัพ 3 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ในการร่วมงานกับท่านเซอร์ ซึ่งว่ากันว่าหากวิดิชยังเล่นฟุตบอลอยู่ในทุกวันนี้ ค่าตัวของเขาคงจะถึงหลัก 80 ล้านปอนด์ได้ไม่ยาก อันดับ 6 สตีฟ บรูซ จากนอริชซิตี้ เมื่อปี 1987 ค่าตัว 825,000 ปอนด์ ถือเป็นนักเตะคู่บุญของเฟอร์กูสัน ตั้งแต่การคุมทัพปีศาจแดง
ช่วง
แรกๆ และนับเป็นนักเตะที่มีส่วนผลักดันให้แมนยูไนเต็ดก้าวขึ้นมาเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของโลกในยุค 90 โดยบูธจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับแกรี่พาลิสเตอร์อย่างแข็งแกร่ง
ได้
และคว้าแชมป์ร่วมกับทีมได้อย่างมากมายถึง 12 รายการ ซึ่งก็รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย FA คัพ 3 สมัย และยูโรเปียนคัพวินเนอร์คัพ 1 สมัย ก่อนเก็บข้าวของย้ายไปเบอร์มิงแฮมซิตี้ในปี 1996 อันดับ 5 เวย์น รูนี่ จากเอเวอร์ตันปี
เมื่อ
2004 ค่าตัว 25.6 ล้านปอนด์ ค่าตัวระดับ 25.6 ล้านปอนด์ กับนักเตะอายุเพียง 18 ปีณเวลานั้น ถือเป็นดีลที่แพงมากๆ ทว่าสุดท้าย รูนี่กลับกลายเป็นอีกหนึ่งสุดยอดของการเซ็นสัญญาของเซอร์อเล็ก เพราะหลังจากนั้นเขาได้ทำผลงานกระทุ้งประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และสุดท้ายตัวเลขไปอยู่ที่ 253 ลูก 559 นัด
จาก
ซึ่งกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร แถมยังช่วยทีมคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 1 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และยูฟ่ายูโรปาลีก 1 สมัย ทำให้ค่าตัว 25.6 ล้านปอนด์ของเขากลายเป็นเงินถูกๆไป เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำให้ปีศาจแดง อันดับ 4 รอยคีน จากนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อปี 1993 ค่าตัว 3.75 ล้านปอนด์ ยังไงก็ต้องมีชื่อของคีนอยู่ในลิสต์แน่นอน เพราะเขาคืออีกหนึ่งสุดยอดกัปตันทีมตลอดกาลของสโมสร โดยคีนลงเล่นให้ปีศาจแดงไปทั้งสิ้น 480 นัด ทำได้ 51 ประตู ในปี 1993 ถึง 2005 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 7 สมัย FA คัพ 4 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย พร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมแทนเอริกคันโตนาในปี 1997 อันดับ 3 เอริกคันโตนา จากลีดยูไนเต็ด เมื่อปี 1992 ค่าตัว 1.2 ล้านปอนด์ แม้จะอยู่กับทีมแค่ 5 ฤดูกาล retire ในปี 1997 แต่คันโตนาเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของปีศาจแดง เพราะนอกจากเป็นผู้เปิดประตูนำความสำเร็จสู่สโมสรแล้ว ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม ลีลาอันสวยงาม แถมมีบุคลิกที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เขากลายเป็นที่เคารพบูชาของเหล่าสาวกเรดอาร์มี่ โดยคันโตนาลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น 185 นัด ทำได้ 82 ประตู แม้สถิติไม่ได้ดูสวยหรูอะไรมาก โดยคันโตนาถือเป็นอีกหนึ่งการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมากๆของเฟอร์กี้ อันดับ 2 คริสเตียโน โรนัลโด จากสปอร์ติ้งลิสบอน เมื่อปี 2003 ค่าตัว 12.25 ล้านปอนด์ นี่คือนักเตะที่หลายๆ คนยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกปัจจุบันร่วมกับลิโอเนล
ในยุค
เมสซี่ และเป็นหนึ่งในสุดยอดนักเตะตลอดกาลระดับเดียวกับตำนานอย่างเปเล่และดิเอโก
และ
มาราโดน่า ซึ่งจริงๆ แล้ว
โรนัลโด้
อาจไม่ได้อยู่ในสถานะแบบนี้ หากไม่ถูกเฟอร์กูสันคว้าตัวมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อ 17 ปีก่อน ด้วยผลงานกระทุ้ง 118 ประตู จากการลงเล่น 292 นัด พร้อมช่วยทีมกอบโกยถ้วยแชมป์ได้อย่างมากมาย ทั้งในและนอกประเทศ ก่อนถูกขายให้กับเรอัลมาดริดในปี 2009 ด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติโลกณเวลานั้น แน่นอนโรนัลโดคืออีกหนึ่งสุดยอดตำนานของปีศาจแดงอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับ 1 ปีเตอร์ ชไมเคิล จากบอนบี้ เมื่อปี 1991 ค่าตัว 550,000 ปอนด์ ไม่แปลกใจที่ชไมเคิลรั้งอันดับ 1 เพราะเฟอร์กูสันเคยพูดเอาไว้ว่าการคว้าตัวชไมเคิลสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว 550,000 ปอนด์ถือเป็นดีลแห่งศตวรรษ ขณะที่หลายๆ คนก็ยกย่องให้ตำนานมือกาวเลือดเดนส์คนนี้เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก โดยตลอดระยะเวลา 8 ปีกับแมนยูไนเต็ดนั้น ชไมเคิลลงเล่นไปทั้งสิ้น 398 นัด ทำได้ 1 ประตู พร้อมทั้งคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย ซึ่งก็แน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญของเจ้าตัวอยู่ที่ฤดูกาลสุดท้าย 1998-1999 ที่เขาช่วยทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ เพราะหากทีมไม่ได้เขาช่วยเซฟลูกจุดโทษของเดนนิส เบิร์กแคมป์ อาร์เซนอล ในเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศ นัดรีเพลย์แล้วก็แมนยูไนเต็ดอาจไม่ได้แชมป์ครบทั้ง 3 รายการก็ได้